เทพสายฟ้าราชาสงคราม ชู่เฝิง ข้าจะฆ่าเจ้าซะ หยุดเดี๋ยวนี้ ฉู่กุยวี่ เจ้าคงรู้ดีว่าข้าจะพูดสิ่งใดหากเจ้ากล้าแตะต้องตัวเขา ข้าจะทำให้เจ้าพิการไปตลอดชีวิตให้ดู โอ้ ช่างเป็นคำพูดที่ดูน่าเกรงขามยิ่งนัก ผ่านไปไม่กี่ปี แต่เจ้ากลับเติบโตขึ้นมากเลยนะ ฉู่กุยวี่ ฉู่หงเฟย กลับมาแล้วสินะ ฉู่หงเฟย ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะจบการต่อสู้ระหว่างเราสองคน อย่าบอกนะว่าเจ้าคิดจะชนะข้า เจ้าคงจะไม่ได้คิดว่าเจ้าแข็งแกร่งกว่าพวกเราทุกคนที่นี่หรอกนะ หรือว่าเจ้าคิดเช่นนั้นจริงๆ แล้วเราจะได้เห็นกัน ฉู่หงเฟย นี่เจ้าเตือนข้ารึ แล้วฉู่เฟิงล่ะ เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ข้าได้ยินว่าเจ้าอยู่ขั้นนอกของนิลกายมาตั้งห้าปีแล้วสินะ เจ้าจะต้องโง่แค่ไหนกันถึงได้อยู่ที่นั่นตั้งห้าปี ถึงข้าจะไม่ใช่หนึ่งในตระกูลฉูเรา แต่เจ้าก็ใช้ชื่อสกุลของเรา หากเป็นข้า ข้าคงฆ่าตัวตายไปเสียตั้งนานแล้ว ข้าขอเตือนให้เจ้าอยู่ให้ห่างจากข้าระหว่างการประลองจะดีกว่านะ ไม่อย่างนั้นข้าคงอดใจไม่ให้ทุบเจ้าจนล้มลงไปกองเหมือนเมื่อเจ็ดปีก่อนไม่ได้แน่ เช่นเดียวกันกับตำแหน่งหัวหน้าตระกูลคนต่อไปจะต้องเป็นฉู่หยางซานพ่อของข้า ส่วนเหตุผลก็คือ เพราะว่าเขามีลูกชายที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างไรล่ะ ท่านพี่ พวกเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลากับเขา เราจะส่งข้อความไปหาเขา โดยการที่เราจะชนะการประลองแทน นั่นสินะ ครั้งนี้ชัยชนะจะต้องเป็นของพวกเรา ณ ลานประลอง ขอเริ่มการประลอง ณ บัดนี้ เฮ้ย นั่นฉู่เฟิงที่อยู่สำนักมังกรฟ้าขั้นนอกมาห้าปีไม่ใช่รึ เฮ้อ ถึงตอนนี้เขาจะเข้าขั้นในมาได้ เขาก็คงอ่อนแอไม่เปลี่ยน นี่จะเป็นบทเรียนสำคัญที่จะทำให้เขารู้สึกถึงตำแหน่งของตัวเขาเอง อู่เฟิง ไง ฉู่เจิ้น ถ้าข้าจำไม่ผิดฉูเจิ้นเขาก้าวเข้าสู่เขตแดนจิตวิญญาณขั้นที่สี่แล้วอย่างนั้นสินะ ใช่ๆ ฉูเฟิ่งไม่รอดแน่ ข้าขอยอมแพ้ เฮ้ เกิดอะไรขึ้น ถ้าเขายังไม่แพ้จะเริ่มเลยด้วยซ้ำ ทำไมอยู่ดีๆเขาถึงได้ยอมแพ้แบบนั้นล่ะ ข้าคิดว่าคงจะต้องมีการอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแน่ ฉูเจิ้น เจ้าพูดบ้าอะไรของเจ้า ทำไมถึงได้ยอมแพ้ก่อนที่เจ้าจะสู้กัน เจ้าจะยอมแพ้จริงๆรึ ใช่ ข้ายอมแพ้ ผู้ชนะได้แก่ ฉูเฟิง ผู้ชนะฉูเฟิง นี่มันกี่รอบกันแล้วที่เจ้าเด็กคนนั้นชนะแบบนั้น เจ้าเด็กเหลือขอคนนั้นเป็นใครกัน นี่เป็นรอบที่สี่แล้วนะ ถึงเขาจะดูเหมือนศิษย์ชั้นในของสำนักมังกรฟ้า แต่ข้าไม่คุ้นหน้าของเขาเลยด้วยซ้ำ นั่นสิ พี่ฉูเว่ย อ้า ฉูเฟิ่น ท่านไม่จะไม่เป็นอะไร อืม ข้าสบายดี ดูเหมือนคนจากสำนักมังกรฟ้าจะไม่ได้แกร่งอย่างที่คิดนะ ฉูหวิง มิใช่ว่าเจ้าอายุมากกว่าพี่ฉูเฟิ่นหรอกรึ เจ้าแลดูภูมิใจที่เจ้าสามารถเอาชนะนางได้เหลือเกินนะ ไม่ได้เป็นห่วงเจ้าเองก็ต้องโดนเช่นเดียวกัน ฉูเฟิง วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าไม่กล้าอ้าปากเน่าๆของเจ้ากับข้าอีกต่อไป เจ้าจะไม่เป็นอะไรที่ไปพูดเช่นนั้น ท่านลืมไปแล้วรึข้าคือฉูเฟิ่นนะ เตรียมตัวให้ดีฉูเฟิ่น อย่างเจ้าน่ะรึ ข้าคิดว่าเจ้าคงจะเพ้อไปเอง เฮ้อ เจ้าปากดีได้ก็แค่ตอนนี้แหละ เริ่มได้ ฟึบ เฮ้ย หากเจ้ายังเป็นผู้ชาย ก็เลิกเอาแต่หลบเสียที เป็นอะไรไปล่ะ พี่ชายคนเก่ง หืม ข้าจะเตะเจ้าจนตายให้ดู ฉูเฟิ่ง ทำไมมือของข้า ผู้ชนะฉูเฟิ่ง เย้ ฉูเฟิ่ง เฮ้ คนไหนใครบอกว่าเขาอ่อนแอไง เช่นนั้นทุกคนในตระกูลฉูก็แข็งแกร่งกันหมดเลยสินะ เจ้าเด็กฉูเฟิ่งนั่นแข็งแกร่งต่างจากกับที่เขาลือกันมิใช่เหรอ เขตแดนจิตวิญญาณขั้นที่หกรึ เจ้าเด็กเล็กเจ้าเติบโตขึ้นมากแล้วสินะ น้องเล็กเจ้าโตขึ้นมากเลย ท่านพี่ ข้า ข้าขอยอมแพ้ น้องเล็ก ไม่ต้องกังวล เพราะข้าว่าท่านคู่ควรที่จะเป็นหนึ่งในรอบชิงชนะเลิศของข้า จัดการเขาและสั่งสอนให้เขาได้รู้ไปเลยว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นของเรา ข้าสัญญา ข้าจะเอาชนะฉูหงเฟยให้เจ้าเห็นเองน้องเล็ก ดูเหมือนว่าเจ้าจะรอดจนมาเจอข้าได้จริงๆด้วย เจ้ายอมแพ้ไปดีๆเถอะน่า มิอย่างนั้นจะหาว่าข้าไม่เตือนไม่ได้หรอกนะ แล้วจะได้เห็นดีกันการเริ่มการประลองได้ ตึก เฮ้ย เจ้าแข็งแกร่งขึ้นนะ แต่ถึงอย่างนั้น เฮ้ย ข้าก็ยังเร็วกว่า ย่า โจมตีด้วยศอก ผู้ชนะได้แก่ เดี๋ยวก่อน ข้ายังสู้ ข้ายังไม่แพ้ ข้ายังสู้ได้ ข้าจะยอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาด ข้า ข้าจะต้องเอาชนะเจ้าให้ได้ หยุดเพ้อฝันได้แล้ว น้องเล็ก ข้าขอโทษนะที่ไม่สามารถสู้แทนเจ้าได้ ท่านพี่ ทั้งๆที่ข้าเคยเตือนเจ้าไปแล้ว แท้ๆ แต่เจ้ากลับไม่ยอมฟัง เจ้าคิดว่าข้าแค่พูดเล่นงั้นหรือ ฉูหงเฟย ข้าจะหุบปากเสียๆของเจ้าให้เอง หยุดก่อน ท่านพ่อ ชัดเจนแล้วว่าใครคือผู้ชนะ ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่จะสู้กันต่อ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นเด็กดีจังเลยนะ อู่เฟิน เชื่อพ่อของข้าเถอะ มิเช่นนั้นพ่อของเจ้าจะหมดโอกาสเป็นหัวหน้าตระกูลเอาได้ หงเฟย เจ้าควรระวังท่าทีของเจ้าสักหน่อยนะ ข้าผิดเช่นนั้นหรือ แข็งแกร่งย่อมจะกลืนกินผู้อ่อนแอ ข้าแข็งแกร่งกว่า ดังนั้นโปรดอย่าโทษลูกท่านที่แพ้ข้า หากพวกเขาชนะตำแหน่งหัวหน้าตระกูลจะต้องเป็นของท่านแน่ แต่โชคไม่ดีเลยสำหรับเขาที่คู่ต่อสู้ของเขาก็คือข้า ทำให้ลูกชายของท่านต้องพ่ายแพ้ไป เพราะข้าคือกำแพงที่พวกเขาไม่สามารถก้าวผ่านไปได้ ฮ่าฮ่า ตระกูลอู๋เป็นตระกูลที่ดี แต่น่าเศร้าที่มันยังไม่พอหากเทียบกับตระกูลอื่น เจ้าเป็นใคร ถึงได้กล้าพูดเช่นนี้ในสถานที่ของพวกเรา ข้าเป็นศิษย์ชั้นในของสำนักพิวบุตรของวี่เชียงจากตำบลหลีชู สวี่เชียงอื้อ แล้วข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อดูถูกเจ้า อู่หงเฟย ข้าเพียงอยากท้าเจ้าประลองและมอบบทเรียนให้เจ้าสักเล็กน้อย ชวีเชียง นั่นคือเหตุผลที่เจ้ามาที่นี่งั้นรึ ได้โปรดใจเย็นก่อน ลูกข้าก็พูดชัดเจนแล้วนี่ว่าเป็นการท้าประลองมิใช่การเอากันถึงตายสักหน่อย อย่างไรก็ตาม หากพวกท่านไม่มั่นใจว่าเขาจะชนะ ข้าก็กับลูกก็ยินดีที่จะจากไปโดยดี หงเฟย เจ้ายินดีกับเรื่องนี้หรือไม่ อย่างเขาข้าใช้เพียงสิบกระบวนท่าเขาก็เพียงพอแล้ว ดีมาก งั้นก็แสดงให้เขาได้เห็นว่าเจ้ามีอะไรดีบ้าง ครับ ไม่เลว ข้าคิดว่าเจ้าจะร้องไห้และหนีไปฟ้องพ่อซะอีก มันจะมากไปแล้ว หวีเทียนอี้ เขาหลบไปแม้ว่าข้าจะใช้ความเร็วสูงสุดของข้า เฮ้ย หงเฟย จบแล้วอย่างนั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นมีใครอีกหรือไม่ที่ไม่ต้องการสู้กับข้า เขตแดนจิตวิญญาณขั้นที่เจ็ด ลูกชายของวี่เชียงแข็งแกร่งขึ้นเพียงนี้เลยหรือ พอได้แล้ว เทียนอี้ หากทำมากกว่านี้จะเป็นการสร้างความอัปยศให้กับพวกเขามากขึ้นนะ สู้ ข้าจะสู้กับเจ้าเอง ฉู่เฟิง ฉู่เฟิง ท่านพ่อไม่ต้องกังวลไป ข้ารู้ขีดจำกัดของตัวข้าดี เจ้าแน่ใจหรือ เจ้าจะรู้เองว่าในข้างั้นหรือ งั้นเรามาดูกัน เขาหายไป เอ๊ะ คิดโจมตีที่หัว ข้าอ่านทางเจ้าออก หลอกน่า เขาเล็งที่ท้อง เป็นการโจมตีหลอกงั้นเหรอ ดึงมือกลับ ปรับ บ้าชะมัด นี่มันเคล็ดวิชาบ้าอะไรกัน ฉู่เฟิงสามารถโจมตีได้ก่อน ไม่ใช่ว่าวี่เทียงอื้ออยู่ในระดับที่เหนือกว่ารึ มันเป็นการนับหนึ่งในเคล็ดวิชาที่แข็งแกร่งที่สุดของสำนักมังกรฟ้า เคล็ดวิชาฝ่ามือมายา ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในการประลองครั้งนี้จะเป็นใครไปไม่ได้หรอกนอกจากฉู่เฟิง เอ๋ นี่ฉู่เฟิงแข็งแกร่งขึ้นถึงเพียงนี้เชียวรึ ข้าไม่คิดเลยว่าจะเป็นฉู่เฟิงที่เป็นผู้กอบกู้ชื่อเสียงของตระกูลเรา <coughs> ไอ้เจ้าบ้า หากเจ้ายังเป็นผู้ชายก็มาเผชิญหน้ากับข้าแล้วหยุดเอาแต่หนีสักที เจ้าบ้านี่คิดจะยื้อเวลาเพื่อให้ข้าเหนื่อยงั้นรึ ไม่ใช่ว่าเจ้าชกข้าไม่ถูกเองหรือเปล่า ฮึ เคล็ดวิชาระดับสี่ ตายซะเถอะ ตูม ฉู่เฟิง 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 เคล็ดวิชาระดับสี่ แม้แต่ท่านปู่เองก็ยังไม่สามารถฝึกมันได้อย่างสมบูรณ์ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าขำอะไรรึ อะไรกัน หืย เทียนอื้อ ผู้ชนะคือฉู่เฟิง เคล็ดวิชาระดับสี่ เขาเป็นปีศาจหรือไงกัน ฉู่เฟิง ท่านพี่ในที่สุดท่านก็ฟื้น ข้างนอกมีเสียงเอะอะอะไรกันรึ ไม่มีอะไรหรอก ท่านพักผ่อนเถอะ ฉู่เฟิง ข้าขอโทษที่ไม่สามารถเอาชนะได้ ถ้าหากข้าชนะ ท่านพ่อก็คง กู่ยี่ เจ้าอาการดีขึ้นแล้วงั้นรึ ท่านปู่ ตอนนี้ข้าดีขึ้นแล้ว ขอบคุณท่านปู่ที่เป็นห่วง เจ้าไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้ว ข้าขอโทษสำหรับพฤติกรรมของข้า แต่ตอนนี้อาการของเขาก็แทบจะไม่ต่างไปจากเจ้า อะไรนะ ฉู่หงเฟยบาดเจ็บงั้นหรือ หลังจากที่ข้าหมดสติไปเกิดอะไรขึ้นกัน ฉู่เฟิง ขอบคุณเจ้ามากนะที่เจ้าช่วยรักษาชื่อเสียงของตระกูลฉูเราไว้ เหตุใดท่านปู่ถึงได้ใจดีกับฉู่เฟิงเช่นนี้ รากต้นเซียนหลิงสามต้นนี้ข้าให้เจ้าเป็นรางวัล เจ้าช่วยรับมันไปแทนคำขอบคุณของข้า ท่านปู่ ข้าขอขอบคุณ หลังจากที่ฉู่เฟิงได้รับรากต้นเซียนหลิงสองรากไปในทุกๆปี รากต้นเซียนหลิงสามรากนี้เจ้าจะเอาไปใช้ทำอะไรก็ตามใจเจ้าแล้วกัน แล้วก็ฉู่หยวนตอนนี้เจ้าเป็นหัวหน้าตระกูลแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีล่ะ ขอบคุณท่านพ่อ ท่านพ่อ เหตุใดท่านถึงได้ทำดีกับฉูเฟิ่งเช่นนั้น ข้าคิดว่าเรา เงียบ หลังจากที่ข้าไม่อยากได้ยินใครพูดเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับฉูเฟิ่งอีก และหากข้ารู้ว่าใครมีส่วนล่ะก็ คนผู้นั้นจะต้องถูกลงโทษ ท่านพ่อ ตอนนี้ท่านก็เป็นถึงหัวหน้าตระกูลแล้วสินะ ใช่แล้วล่ะ ทั้งหมดก็ต้องขอบคุณเจ้าล่ะนะ ฉูเฟิ่ง ข้าไม่รู้เลยว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นมากถึงเพียงนี้ ท่านพ่อ ฉูเฟิ่งเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่ข้าหมดสติไป หลังจากที่เจ้าหมดสติไป อืม เนื่องจากตอนนี้ท่านพ่อกลายเป็นหัวหน้าตระกูลแล้ว เขาคงจะยุ่งมากแน่หลังจากที่เจ้าจากไป อย่าได้โกรธเขาเลยนะ หากว่าเขาไม่ได้ดูแลเจ้าเช่นแต่ก่อน ข้าเข้าใจเรื่องนี้ดี ท่านอย่าได้กังวล ท่านพี่ นี่เป็นของขวัญของข้า เอาไว้ให้ท่านค่อยเปิดมันหลังจากที่ข้าจากไปแล้ว เช่นนั้นท่านพี่ข้าขอตัวก่อน อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะ นะนี่มันรากต้นเซียนเพลิงที่ท่านปู่ให้เขาไว้ก่อนหน้านี้ เฮ้ย ดูเหมือนว่าพี่ชายคนนี้จะต้องพึ่งเจ้าแล้วล่ะ สำนักมังกรฟ้า ท่านพี่ฉูเย่ หากท่านต้องการให้ข้าช่วยอะไร ก็มาหาข้าได้ที่บ้านพักข้าได้ทุกเมื่อ เช่นนั้นแล้วข้าขอตัวก่อน อืม ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าไปพักผ่อนเถอะ เฮ้ ฉูเฟิ่ง เจ้ามาเข้าร่วมพันธมิตรฉูกับพวกเราสิ ค่ะ ถ้าเจ้าเข้าร่วมล่ะก็ ตำแหน่งหัวหน้าคนต่อไปของพันธมิตรฉูข้าจะมอบให้แก่เจ้า ฉูเฟิ่ง ได้เลย ข้าสัญญาว่าข้าจะให้ตระกูลฉูของเรายิ่งใหญ่เกินกว่าใครทั้งหมดให้ได้ อืม เรื่องแบบนั้นมันจะไปเกิดขึ้นได้ยังไงกัน ถึงแม้ว่าข้าจะชวนเขาแต่เขาก็คงปฏิเสธ มีเพียงไม่กี่คนในสำนักที่จะสามารถเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้ เขาในตอนนี้คือลำดับต้นๆของสำนักมังกรฟ้าชั้นในแล้ว ฮ่าย พวกเราเองก็ไปกันเถอะ อืม ศิษย์ชั้นในของสำนักได้รับอิสริยภาพมากมาย แต่ส่วนใหญ่เลือกที่จะอยู่แต่ข้างในสำนัก เพราะที่นี่มีทรัพยากรมากมาย ภารกิจทั้งหมดนี้ง่ายจริงๆเลย นอกเหนือจากการล่าสมุนไพรวิญญาณประจำปี การทำภารกิจก็เป็นอีกหนึ่งทางที่ข้าได้รับทรัพยากรเพิ่มมากขึ้น ภารกิจที่มีความยากหลากหลายตั้งแต่การค้นหาไปจนถึงการล่าสัตว์อสูร แน่นอนว่ารางวัลที่จะได้รับมันก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับความยาก ทั้งหมดก็เป็นเพราะพลังสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ต้นเซียนเพลิงไม่กี่ต้นไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ ภารกิจทั้งหมดนี้รวมๆก็ได้ต้นเซียนหลิงเพียงแค่ไม่กี่ต้นเท่านั้น ช่างเถอะ ข้าเริ่มเก็บตั้งแต่วันนี้ก็คงจะได้ครบสักวันอยู่ดี เฮ้ ดูนั่นสิ กระดานประกาศว่างเปล่า เอ๋ เขายังดูเด็กอยู่เลยนะ แต่ว่าเขาจะทำทั้งหมดนั้นคนเดียวเลยเหรอ เจ้าคิดว่าเจ้าเด็กนั่นจะรอดหรือเปล่า เจ้าเด็กนั่นกำลังจะสร้างปัญหาให้กับตัวเองอยู่นะนั่น ฮึม ภารกิจยากๆแบบนั้นเขาคนเดียวไม่รอดแน่ หรือว่าเขาจะบ้าไปแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้ เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือไงถึงได้ทำเช่นนี้ นั่นเป็นเรื่องของข้า หากเจ้าต้องการที่จะก็ควรจะมาให้เร็วกว่านี้ และที่นี่ก็ไม่มีกฎห้ามเรื่องภารกิจที่ทำซะหน่อย ไอ้เจ้าบ้านี่ จิตวิญญาณขั้นที่เจ็ด วางมันกลับคืนที่เดิมของมันซะ ก่อนที่ข้าจะฆ่าเจ้า เฮ้ย งั้นก็ทำซะ ตายซะเถอะเจ้าบ้า โครม เจ้าควรจะระวังปากของเจ้าไว้บ้างเถอะนะ มิอย่างนั้นครั้งหน้าเจ้าอาจจะไม่ได้จบเพียงเท่านี้ ออกไป อย่ามาขวาง ถ้าพวกเจ้ายังไม่หลบก็อย่ามาหาว่าข้าไม่เตือน เสียงนั่น ฉู่เหมย ซุบซิบซุบซิบอะไรกันนะ เกิดอะไรขึ้น ฉู่เหมย ข้า เจียนเฉิน รักเจ้ามากจากก้นบึ้งของหัวใจ ดังนั้นโปรดให้โอกาสข้าสักครั้งได้หรือไม่ นอกจากนี้ในสำนักในแห่งนี้ก็ไม่มีใครที่จะมีทั้งหน้าตาและความสามารถที่คู่ควรกับเจ้า เท่ากับข้า เจียนเฉินอีกแล้ว ออกไปให้ห่างจากข้าเดี๋ยวนี้ หืม แล้วก็นะ ข้าว่าคนรักข้ามีอยู่แล้ว ที่รัก เจ้าอยู่ที่นี่เองรึ คนคนนั้นเขากำลังรังแกข้า ข้ากลัวมากๆเลยล่ะ เจ้านั่นแหละที่กำลังแกล้งข้าอยู่ ฉู่เหมย ไอ้เจ้านั่นมันเป็นใครกัน อีกอย่างที่นางบอกข้าคือคนรักของฉู่เหมยอย่างงั้นรึ ฉู่เฟิ่น นี่เจ้า ไอ้เจ้าบ้านี่ เอามือสกปรกออกจากนางเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่เฉิน ชุบชับ เจ้ากล้าดียังไง ถึงได้กล้าหาเรื่องกับพันธมิตรกระบี่ เคล็ดวิชาฝ่ามือมายา ข้าจัดการพวกเขาให้แล้วล่ะ พวกเราไปกันเถอะที่รัก ขอบคุณมากนะ พวกเราไปกันเถอะ พวกเขาคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ฉู่เหมยของข้า ฮือ ผู้ชายคนนั้นดูแข็งแกร่งดีไม่ใช่หรอ แล้วทำไม จิตวิญญาณขั้นที่แปด เจ้าคิดว่าจะทำอะไรของเจ้ากันแน่ เจ้าเองก็แข็งแกร่งพอๆกับข้าเลยมิใช่หรือไง เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนเดียวที่ฝึกวิชาขั้นเร้นลับหรืออย่างไรกัน ตั้งขั้นเร้นลับ เจ้ารู้เคล็ดวิชาของขั้นเร้นลับงั้นหรือ น่าแปลกตรงไหน ถ้าเจ้าฝึกได้ ทำไมข้าฉู่เหมยจะฝึกไม่ได้ เฮ้ ใบหน้าเช่นนั้น เจ้าอย่าบอกนะว่าเจ้าไม่ได้เรียนรู้เคล็ดวิชาใดๆ และสามารถเอาชนะคนจำนวนมากเช่นนั้นได้ด้วยความสามารถส่วนตัวของเจ้า ก็ข้าไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยจริงๆนี่ คนอย่างข้าไม่มีทางได้เรียนรู้เคล็ดวิชาพวกนั้นหรอกนะ ฉู่เฟิ่ง เจ้านี่พิเศษจริงๆเลยนะ ถ้าเจ้าได้เรียนรู้และชำนาญเคล็ดวิชาพวกนั้น เจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหนกันนะ แต่ข้าสอนมันให้เจ้าได้นะ แล้วสิ่งที่ข้าต้องจ่าย เข้าร่วมพันธมิตรปีก ทำไมข้าถึงอยากได้ให้ข้าเข้าร่วมพันธมิตรปีกนักล่ะ เพราะข้าต้องการเจ้ายังไงล่ะ พันธมิตรปีกของข้านั้นแข็งแกร่ง ถ้าหากได้เจ้าเข้าร่วมด้วยล่ะก็ พันธมิตรของข้าก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีก นอกจากนี้เจ้าไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว อะไรกันล่ะเนี่ย เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจียนเฉินคนที่เจ้าเพิ่งจะจัดการไปเป็นน้องชายของหัวหน้าพันธมิตรกระบี่ ข้ารู้ว่าเจ้าสามารถดูแลตัวเองได้ แต่ถ้าเป็นคนในตระกูลฉูของเจ้า อย่างฉูเว่ยล่ะ อย่างไรก็ตาม ข้าก็ยังขอปฏิเสธเช่นเดิม นางรู้ถึงเพียงนี้ ข้าคงประเมินนางต่ำเกินไป หืม ฉูเฟิ่ง เจ้าไม่คิดว่าจะหยิ่งผยองเกินไปหรือไง มันไม่เกี่ยวกับความหยิ่งของข้าหรอกเพียงแต่ว่าข้าไม่ชอบคนที่เข้ามาข่มขู่ข้าก็เท่านั้น ฉูเหมย เจ้าไปเสียเถอะ นี่เจ้า ฉูเฟิ่ง เจ้าอยู่นี่หรือเปล่า เกิดเรื่องแล้วล่ะ คนอื่นๆกำลังตกอยู่ในอันตราย ฉูเฟิ่ง เจ้าอยู่หรือเปล่า ฉูเฟิ่ง ในที่สุดข้าก็หาเจ้าพบ ใครกัน เฉาเกา เกิดอะไรขึ้นงั้นหรือ ฉูเฟิ่ง ข้าขอโทษ เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่พวกเราแยกจากกัน ตอนนั้นอยู่ดีๆก็มีผู้ชายอ้วนๆคนหนึ่งมาขวางถนนไว้ เขาพูดและทำท่าทางเล่นหูเล่นตากับฉูเฝิงและฉูวี่ และต้องการที่จะพาพวกนางสองคนไปด้วย ฉูเว่ยทนไม่ไหวก็เลยต่อยเขาไป หลังจากนั้นพวกเราก็ถูกคนจำนวนมากโจมตี คนพวกนั้นมาจากกลุ่มพันธมิตรที่มีคนและพละกำลังเหนือพวกเรามาก พวกเราพ่ายแพ้และคนอื่นๆก็ถูกจับตัวไป ยกเว้นข้า ฉูเฟิ่ง ข้าขอละ ไปช่วยทุกคนด้วยเถอะนะ ข้าขอร้อง ฉูเกา นำทางข้าไปที ข้าจะไปช่วยพวกเขาเอง ท่านพี่ฉูเว่ย เจ้าอ้วนนั่นรึว่าจะเป็นหลิวหมางจากพันธมิตรหลิวใช่หรือไม่ ข้าก็ไม่รู้จักคนคนนั้นหรอกแต่ว่าพวกเขามาจากพันธมิตรหลิวไม่ผิดแน่ ฉูเฟิ่ง ตอนนี้ครอบครัวเจ้ากำลังจะเจอปัญหาใหญ่แล้วล่ะ ถ้าหากไม่ใช่ก็ถึงแม้ว่าหลิวหมางจะอยู่เพียงจิตวิญญาณขั้นสาม แต่เขาก็เป็นตัวพันธมิตรหลิว พันธมิตรหลิวมีสมาชิกอย่างน้อยกี่ร้อยคนล่ะ สองคนในทั้งหมดก็อยู่ในระดับจิตวิญญาณขั้นที่เจ็ด ทำให้พวกเขาคือหนึ่งในพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่สุดในสำนักเรา แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมผู้คนถึงได้เข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรที่แสนจะน่าขยะแขยงนั่น ทำไม เพราะว่าปู่ของเขา หลิวเฟิ่งเอินเป็นหัวหน้าฝ่ายวินัยและทำหน้าที่ลงโทษผู้กระทำผิด และหลิวหมางเป็นบุตรชายคนเดียวของหัวหน้าคนปัจจุบัน ดังนั้นเขาจึงมักจะตามใจหลิวหมางเสมอ อิทธิพลของหลิวหมางมาจากปู่ของเขา ดังนั้นจึงไม่มีใครที่จะกล้าพูดพอที่จะท้าทายเขา นั่นคือเหตุผลที่พวกพันธมิตรหลิวไม่เคยถูกลงโทษเมื่อพวกเขาทำผิด และทำให้พวกเขาไม่กลัวที่จะกระทำผิดและหยิ่งผยองมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เจ้าต้องการจะพูดอะไรกันแน่ ก็ถ้าเจ้าไปคนเดียวก็คงจะลำบากใช่ไหมล่ะ ดังนั้นถ้าหากเจ้าเข้าร่วมกับเราแล้วก็ เจ้าพูดผิดไปอย่างนั้นน่ะ พวกเขาต่างหากล่ะที่เป็นคนมาหาเรื่องพวกเรา ข้าขอขอบคุณสำหรับข้อเสนอ แต่ว่านี่เป็นปัญหาของครอบครัวข้า ดังนั้นข้าจะจัดการเอง ฉู่เกา ไปกันเถอะ อืม หน่อยแน่ เจ้าคนหัวดื้อ หืม หยุด นี่คือเขตของพันธมิตรหลิว คนนอกห้ามเข้า ปะ อะ ฟังให้ดี จงปล่อยฉู่หวิงและพี่ฉู่เย่มาเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นข้าจะทำลายสถานที่แห่งนี้ทิ้งซะ เจ้ากล้าดีอย่างไรถึงกล้ามาบุกรุกสถานที่แห่งนี้ ข้าจะสอนบทเรียนให้เองว่าสิ่งไหนควรและสิ่งไหนไม่ควร เกิดอะไรขึ้น เห็นเจ้าเห็นหรือเปล่าความเร็วบ้าๆนั่น มันมีแค่คนเดียว ลุยเข้าไปเลย เคล็ดวิชาฝ่ามือมายา ยา ฮะ แค่จัดการพวกขี้ข้าได้ อย่าผยองไปมากนัก โหดร้ายจริงๆ นี่ต้องมาพบพวกเราสองคนพร้อมกันแบบนี้ ตายซะเถอะ อ้าย นี่หรือว่าข้าจะประเมินความสามารถของจูเฟิ่นต่ำเกินไป